เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ พบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้ว เช่นเคยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ที่เดิมค่ะ วันนี้มารีวิวนะคะ แล้วก็เอารถสวยๆของ D-Max มาให้ FC ทุกคนได้ชมนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าอยู่กับเจ้า Isuzu D-Max นะคะ 1.9 ตัว Z นะคะ เป็นตัว Highlander นะคะท่านผู้ชมนะคะ เป็นเครื่อง 1.9 ค่ะนะคะ เครื่อง 1.9 ตัว Z นะคะ Highlander เกียร์แมนนวลแต่เป็นตัวแคปนะคะ เป็นตัว Spark Cab นะคะ FC นะคะ ใครตามหาใครรอคอยอยากได้รถสวยๆ ราคาคันนี้บอกเลยสุดคุ้มนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คันนี้ไมล์แค่ 85,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง น่าสนใจนะคะ สภาพรถสวยๆ ไม่พอได้ไมล์น้อยราคาถูกนะคะ คันนี้ราคาเพียง 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ FC จะได้รถคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ กับสภาพสวยๆ และที่สำคัญนะคะ เป็นรถมือเดียวค่ะนะคะมาหาเพชรยนต์คือมือ 2 แต่สภาพรถเนี่ยเกรด A ทุกคันนะคะ รับประกันไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำแน่นอนค่ะ จากเจ้าของเดิมใช้งานมือเดียวค่ะ FC นะคะ สภาพรถสวยนะคะ สีเดิมทั้งคัน แล้วได้เครื่อง 1.9 นะคะ เป็นรถที่ใช้งานดีมากนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะคะ เป็นตัว Z นะคะ ได้สังเกตหน้ากากของเขาด้านหน้านะคะ ตัวกระจังหน้าแล้วก็ตาเขาจะหล่อๆนะคะ นี่ นะคะ โคมไฟหน้าสวยๆ ใสๆ มาพร้อมไฟ Daytime Running กับคิ้วหล่อๆนะคะ พร้อมโลโก้ Isuzu นะคะ ทะเบียน2ทพเท่านอหนู 8670 นะคะ คันนี้นะคะ สภาพสวยจริงค่ะ FC ได้สีเทานะคะ หรือว่าเราเรียกว่าสีบอลนะคะ สภาพสีรถเนี่ยเนียนๆเลยนะคะ สวยๆ สีเดิมแน่นอนเราไม่มีกับสี แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คันนี้ลูกค้าก็จะได้ไปพร้อมเลยนะคะ กับหลังคาแคลรี่บอยนะคะ ที่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยนะอ่ะมาดูแกบด้านข้างนะคะ เนี่ยสวยๆเนียนๆนะคะ สวยๆเนียนๆนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้า สีดำตัดกับกรอบโครเมียม สภาพรถสวยทั้งคันนะคะ ไม่มีตำหนิเลยคันนี้นะคะ พร้อมใช้งานนะ ในส่วนของตัวนะคะล้อแม็กอลอยนะคะ ก็เป็นตัวดิสหน้าดำหลังนะคะรอยสีแต้มมาร์กจากโรงงานตนดิสเบรกยังอยู่เลยนะคะ มาพร้อมกับยางปี 2022 นะคะ คันนี้ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ ใต้ซุ้มล้อสภาพเดิมๆสวยๆกริบๆนะคะ FC นะสภาพเดิมนะคะ เดี๋ยวรอล้างสปาอีกหนึ่งรอบนะ FC นะคันนี้นะคะ ในส่วนของตัวบันไดทางขึ้นก็สภาพเดิมนะคะ ที่กระจกก็เป็นปรับไฟฟ้านะคะ แต่ว่าเป็นพับมือนะคะ อยู่เนาะเพราะว่าเป็นตัว Z ปี 18 นะคะ แล้วก็กันสาดติดให้แล้วค่ะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลย เอารถสภาพสวยๆกับน้องจ๊ะจ๋าไว้ใช้งานเลยนะคะอ่ะ FC คนไหนนะคะที่สนใจคันนี้นะคะทักไลน์เข้ามานะคะ เพื่อมาเอารถสวยๆนะคะ ไว้ใช้งานดีๆกับน้องจ๊ะจ๋าไปได้เลยเนาะมาดูใต้แคสซี่ค่ะ FC นะคะแคสซี่นะคะเดิมทั้งเส้นนะคะ FC สภาพแคสซี่เนี่ยสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ใครชอบ Isuzu D-Max นะคะ ใครเป็นสาวก D-Max ชื่นชอบนะคะ และมีหลังคาแคลรี่บอยก็เราเอาให้ไปเลยนะคะ ลูกค้าพร้อมจดทะเบียนหลังคาให้นะคะ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม เหมาะกับคนที่เอาไว้ค้าขายหรือว่าต่อยอดธุรกิจส่วนตัวโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเองเพิ่มเติม นะคะได้เซ็นเซอร์หน้าไม่พอนะคะคันนี้ก็จะได้ในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยนะคะ กล้องถอยเจ้าของเดิมเขาติดตั้งมาอย่างดีเลยนะคะ ติดเซ็นเซอร์ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ สวยๆนะคะคันนี้สวยนะคะ นี่สภาพรถตัวจริงตรงปกแน่นอนนะคะ FC ใครกำลังอยากได้เนาะเป็นตัวแคปเอาไว้ขนของบรรทุกของแล้วก็มีหลังคาใส่ของเก็บของได้นะคะ อย่างดีเลยคันนี้สภาพสวยๆอ่ะไปดูในส่วนของตัว liner นะคะ ดูในส่วนของ liner นะคะ เดี๋ยวจะพาชมเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้สักครู่นะคะ ค่ะมาดูในส่วนของ liner นะคะ ตอนนี้จ๊ะจ๋า นะคะ เปิด liner เข้ามานะคะ ภายในสวยใสสะอาดนะคะ ใหม่กริบเลยนะคะ liner สภาพใหม่ๆอย่างนี้เลยนะคะ FC นะ ถ้าใครสนใจอยากได้คันนี้ ติดต่อเข้ามาค่ะ liner สภาพสวยมากนะคะ และฝาท้ายนะคะเขาเปิดท้ายให้ไม่พอเขาจะมีนะคะกุญแจล็อกให้อีกหนึ่งชั้นนะคะ เป็นกุญแจสปริงแบบดีเลยนะคะ FC ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ตรงฝาท้ายเวลาเปิดขึ้นปุ๊บมีที่วางแก้วน้ำวางขวดน้ำให้ด้วยนะคะ FC แต่สภาพของตัว liner เนี่ยค่อนข้างที่จะกริบแล้วก็ใหม่จริงๆนะคะ สภาพใหม่มากนะคะ ใหม่รวมไปถึงแคลรี่บอยเลยนะคะแคลรี่บอยก็สภาพใหม่ๆ เพราะว่าคันนี้ใช้งานน้อยจริงๆนะคะ ราคาแค่ 459,000 บาทนะคะ FC ราคาแค่ 459,000 บาทนะคะ เอาไปพร้อมกับหลังคาแคลรี่บอยสวยๆมี นะคะ ติดฟิล์มให้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของ ที่ล็อกกุญแจเราก็มีให้นะคะ ก็คือเอาไปแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ FC นะคะรถสวยๆอย่างนี้นะคะ เหมาะกับลูกค้ามากๆนะคะ คุณภาพดีๆ เอาไปใช้งานต่อยอดยาวๆได้เลยนะคะ เรามาดูภายในกันบ้างค่ะ FC เรามาดูภายในกันบ้าง ใครอยากได้รถสวยๆดีๆ ไมล์น้อยๆนะคะได้ก็ได้เบาะหนัง แล้วก็เป็นเบาะหนังที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ สภาพเนี่ยเอาตรงๆเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มนะคะ คุ้มนะคะ ดูจากสภาพเบาะแล้วนะคะ ไม่ขาดไม่ชำรุดไม่หลุดไม่ลุ่ยแน่นอนค่ะนะคะ ทั้งสองเบาะเลยทั้งเบาะคนข้าง ทั้งเบาะคนขับนะคะ แล้วก็เบาะข้างคนขับนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ FC นะคะ พวงมาลัย multifunction ค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ ไมล์ 85,337 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมด้วยนะ FC นะ ไมล์แท้ไมล์เดิมค่ะนะคะ คอนโซลตรงกลางเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วนะคะ มาพร้อมแอร์อนาล็อก ลูกค้าสังเกตความสวยความใหม่นะคะ คอนโซลข้างหน้าสีดำๆเนี่ยไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ไม่มีรอยชำรุดแตกหักสูญหายใดๆเลยนะคะ แผงประตูก็สวยนะคะ headroom ก็สะอาดสะอ้านคันนี้ลูกค้าไปใช้งานต่อได้เลยยาวๆนะ FC นะคะ ดูจากแผงประตูนะคะ หรือว่าตัว cab นะคะ เบาะ cab นะคะ ไม่มีรอยขาดเลย FC เบาะ cab ไม่มีรอยขาดเลยที่พำนักพิงนะคะ ด้านหลังก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์แบบนะคะ สภาพเด็ดมากคันนี้นะคะ รอเจ้าของอยู่นะคะ รอเจ้าของอยู่นะคะ นี่น็อตนะคะ cab นะคะ ไม่มีรอยถอดค่ะ รอยไม่มีถลอกเลยนะคะ ตัวน็อตลูกค้าดูดีๆนะ เนี่ยที่เพชรยนต์เขาคัดรถเกรด A ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ใครที่รายได้นะคะ อยู่2เท่าของค่างวดก็ มาเอาไปได้เลยนะคะ ใครสนใจค่ะโทรเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาถามรายละเอียดได้เลยนะคะ พอดีพี่กำลังมองหาอยู่พอดีเนาะแล้วเป็นเกียร์ manual พี่อยากได้ 1.9 ออ manual นะคะ แล้วเป็นตัว cab พอดี พี่อยากได้หลังคาแคลรี่บอยพอดีนะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มในส่วนของเปิดปิดเซ็นเซอร์นะคะ ไม่ต้องตกใจ โหมดตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโหมดปรับระดับไฟนะคะ แล้วแต่ที่ระดับเราต้องการเลยเราที่ถนัดนะ น็อตนะคะคานเสา A เสา B อยู่เหมือนเดิมค่ะ FC ไม่โกหกไม่จกตานะคะน็อตไม่มีรอยแกะรอยถอดค่ะ FC นะ สภาพสวยๆนะคะ ผิวตัวรถนะคะ เนียนๆนะคะตะเข็บกระดูกงูนะคะ บอกเลยรับประกันนะคะ ไม่มีความแน่นอนรถนะคะ ไม่มีความแน่นอนนะคะ ตรงนี้นะ จ๊ะจ๋าบอกเลยก่อนว่าคันนี้สวยจริง ๆนะคะ ราคาสุดคุ้ม นะคะเอาไปใช้งานดีกว่าลูกค้านะ มาเอารถสวยๆไปใช้งานกับน้องจ๊ะจ๋าดีกว่านะคะ ไม่ต้องเกรงใจโทรเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าเลยนะคะ จะได้รถสภาพสวยๆไว้ใช้งานขับขี่แบบนี้แบบปลอดภัยนะคะ เดินทางไกลสะดวกสบาย และได้รถคุณภาพดีๆ ไว้ใช้งานค่ะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะ เครื่องยนต์กันเลย ค่ะมาดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะคะ FC เครื่องยนต์นี้นะคะน้องจ๊ะจ๋าสตาร์ทไว้อยู่นะคะ จะให้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะคะไมล์ 85,000นะเครื่องยนต์นิ่งมากค่ะ FC เครื่องยนต์นิ่งมากๆค่ะนะคะน้องจ๊ะจ๋าเอามานำเสนอแล้วก็ present ให้เห็นชัดๆสวยๆเดิมๆขนาดนี้นะคะ FC หาความคุ้มค่าให้ตัวเองและรีบตัดสินใจด่วนเลยนะคะ รีบตัดสินใจด่วนเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋านำมาเสิร์ฟนะคะ ถึงที่นอนชมอยู่ที่บ้านแล้วนะคะปรึกษาภรรยาปรึกษาสามีนะคะ และโทรหาน้องจ๊ะจ๋าบอกว่าอยากได้รถสวยๆนะคะแผ่นเพจนะคะ FC เนี่ยสติกเกอร์ยังไม่ถอดออกเลยนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาอยู่สภาพเดิมทั้งหมดค่ะนะคะคันนี้สวยๆเอาไว้ใช้งานเอาไว้วิ่งทำมาค้าขายนะคะ ต่อยอดธุรกิจส่วนตัวนะคะ กับรถสภาพเกรด A ราคาแค่ 459,000 บาท พร้อมกับไมล์ 85,000 ได้เกียร์ manual เครื่องยนต์แน่นๆ กริบๆ แบบนี้เลย ให้เห็นสภาพเครื่องยนต์ชัดๆนะคะ ตอนนี้เป็นเครื่อง 1.9 ดีเซลล้วนนะคะ ลูกค้านะคะให้ดูชัดๆเลย ไม่โกหกไม่จกตาลูกค้าค่ะ รถทุกคันพร้อมขายค่ะ พร้อมใช้งานวันนี้ นะคะ สังเกตเลยนะคะ ถ้าเราเปิดไฟไว้นะคะ ไฟ daytime running เขาจะทำงานอัตโนมัติเลยนะคะ ก็เลยนะคะทำให้ตาเขาดูเท่ๆหล่อๆคมๆหน่อยนึงนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคล ถ้า FC คนไหนชื่นชอบคันนี้แล้ว โทรเข้ามาค่ะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าติดต่อประสานงานการจัดไฟแนนซ์ให้เนาะจองล็อกรถเข้ามาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ